ก็ก่อนอื่นขอบคุณท่านหัวหน้านะครับที่ จัดงานนี้นะครับก็เรียนท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานท่านผู้อำนวยการกองพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านพลังงานนะครับท่านพลังงานจังหวัด วันนี้เรามีท่าน ปริมาณ น้ำมันแก๊สธรรมชาติของรัสเซียซึ่งเป็นผู้ผลิต อันดับต้นๆนะฮะอันดับสองของโลกเนี่ยไม่สามารถมาขายได้อย่างเสรี
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันคำถามที่ต่อเนื่อง บอก บอกไว้ก่อนนะยุคนี้เป็นยุคของคนเก่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องขยับไปยังเพราะที่เราเห็นน้ำหยดแหละแหละแหละแล้วเนี่ย สามสิบสองลิตรเศษเศษ กลัวคนจำยากฮะ ตัดมาเหลือสามสิบ
นี่มันขึ้นขึ้นห้างได้เลยนะเนี่ย
จากบางพูด
สาธิตเรื่องหลอดไฟ
ขายนะคะลองให้มารับกระเป๋าได้เลยค่ะด้านนี้ค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยวรบกวนช่วยเอ่อกรอกแบบสอบถามให้นิดนึงนะแล้วเดี๋ยวมีกระเป๋าแจกให้นะคะแนะนำได้นะใครจำ product ได้ไปบอกพี่คนสวยตอบได้สาม product เปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นเสื้อเลยท่องกันนิดนึงเรามีทั้งหมดนะคะผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้น